บางที คิดคอนเทนต์ไม่ออกอะนะ ก็ ทำภารกิจไปด้วยแล้วก็ ไลฟ์สดไปด้วยนะ นี่เราใส่แว่นนะเพื่อนๆ เวลาเราทำนู่นทำนี่ <laughs> เวลาเรา ไอ้นี่เราจะใส่แว่นด้วย <laughs> ดูหน้า สวัสดี5คน <laughs> อ้วนนะช่วงนี้ เราก็ว่าเรา กินน้อยลงแล้วนะ แต่มันลดลงยากอะเนาะ แต่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยขี้เกียจ สวัสดี3คน ว้า ไหนดีอะ สวัสดี5คน <laughs> ใส่แว่นเวลาเรา เนี่ยเราจะใส่ออกไปข้างนอกเราก็ใส่แว่นจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ อยู่บ้านเราก็ใส่แว่นดูนู่นดูนี่ แต่เวลาถ่ายคลิปอะไรเรานี่ไง หาวนะง่วงนะแต่ว่านอนไม่หลับ <laughs> ถ่ายรูปโพสหน่อย <coughs> หลายคนชอบถามว่าใครถ่ายคลิปให้ถ่ายรูปให้นะก็ส่วนใหญ่ถ่ายเอง ดูมุมกล้องก็น่าจะรู้แล้วว่าเราถ่ายเองเนาะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนส่วนใหญ่ก็อยู่แต่บ้าน ถ่ายอยู่ที่บ้านนะ แต่ตีสี่บางคนเขาก็ ตื่นกันแล้วนะบางคนตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ยตีสามปะ ตีสามมั้งเนาะ ง่วง ถ้าสวยเหมือนใช้ฟิลเตอร์ก็ดีเนาะ <laughs> ก็นั่งเคยนั่งคิดนะ เออ มันก็คงจะแบบ ไหนดีวะ เราก็พยายามกินน้อยลงแล้วนะช่วงเนี้ยทำไมเราอ้วนขึ้นวะ ลดความอ้วนก็ยากอะบางที คือบางทีมันไม่รู้หรอก บางทีมันไม่รู้ตัวนะ ว่าอ้วนอะแต่พอใส่ชุดอะแล้วมันคับเลยรู้ว่าตัวเองอ้วน บางทีเอาชุดที่มันเคยใส่ได้เอ้า มาใส่แล้วว่าเฮ้ยชุดนี้เราเคยใส่แล้วมันไม่คับนะ เออชุดนี้เราเคยใส่แล้วมันใส่ได้อะ ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมใส่ไม่ได้ในหลายชุดเลย เมื่อก่อนอะ แล้วบางทีนะไปย้อนดู คลิปสมัยตอนที่ยังผอมๆอะ ตอนนั้นก็โอ้โหแบบ ไอ้นี่เหมือนกันนะ ก็สวัสดีค่ะ13คน สวัสดีค่ะคุณสดจัด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณบาลีใช่ไหม เดี๋ยวจะนี่ละจะทานข้าวแล้วเพื่อนๆทานข้าวแล้วก็ ดูทีวีไปด้วยเนาะ ลองดูว่าจะทานอะไรดี มีมันมันต้มอยู่ <laughs> ทานมันต้มแล้วกัน แล้วก็อะไรนะ แต่ช่วงนี้เราทานข้าวชามแบบ เราไปทานมื้อเย็นเลยเนาะ มื้อเช้าก็ไม่ค่อยได้ทานหรอกไปทานมื้อเย็น แล้วแบบหิวทานทีชามเบ้อเร่อเลยนะข้าวอ่ะ <laughs> เออเต็มเลยอ่ะ แล้วก็ผัดผัก ก็สะดวกดีผัดผัก คะน้าเนาะชอบทานผักคะน้าก็ผัดเองเลยใส่พริกใส่กระเทียม โอเลยอ่ะ ใส่ซอสหอยนางรมอะไรเงี้ย วันนี้ก็ทานผัดผักกวางตุ้งเนาะ ก็สวัสดี10คนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกำลังจะไอ้นี่ละ เราตั้งเวลาปิดเครื่องไว้ทุกเครื่องเลย เดี๋ยว แล้วมันก็เราก็ต้องกด ไอ้นี่ก่อน แต่ละเครื่องเราจะตั้งเวลาไว้นะว่าอย่างเงี้ย เมื่อกี้ไลฟ์สดเราตั้งเวลาปิดเครื่อง ไว้ไงทุกเครื่องแหละบางทีเราลืมปิดอะ แล้วเมื่อกี้มันจะปิดเครื่องเราก็เลยกดแบบว่านี่ไปก่อน ไลฟ์ต่อ ก็สวัสดีค่ะคุณสดจัดสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ฝันดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราว่าจะทาน เดี๋ยวกำลังดูว่าจะทานอะไรดี เมื่อตอนเย็นทานนี้นี่ไปแล้วนะ ผัดกวางตุ้งข้าวซ้อมมือนะข้าวกล้องอ่ะ แล้วก็ ตอนแรกเราทานพวกเป็นข้าวขาวเนอะข้าวเหนียวแล้วก็มีคนนึงก็บอกว่าอายุเยอะแล้วควรจะทานข้าวกล้องนะหลังจากนั้นเราก็ทานข้าวกล้อง ตลอดเลย แต่เราก็ทานชามเบ้อเร่อนะถึงจะเป็นข้าวกล้องเราก็ทานชามใหญ่เลย ก็ทานให้มันอิ่มอ่ะแล้วก็ผัก แล้วก็ทานสับปะรดไปเนาะ นี่หิวแล้วเดี๋ยวว่าจะทานก่อนนอนไม่แน่ใจว่าที่อ้วนนี่เพราะเราทานก่อนนอนหรือเปล่า เราชอบทานแบบ ให้มันอิ่มๆอ่ะแล้วมันจะได้หลับสบาย <laughs> ก็สวัสดีนะคะเพื่อนเดี๋ยวว่าจะทานแล้วก็ดูซีรีส์ต่อด้วย